สวัสดีค่ะ เมื่อวานนี้สาวๆ BLACKPINK เดินทางออกจากโรงแรมที่นิวยอร์กค่ะ แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนนะคะสะดุดตามากที่สุดเลยก็คือชุดของลิซ่าค่ะ ชุดสีชมพูสวยเด่นมากเลยนะคะ แน่นอนว่าแบรนด์ที่ลิซ่าใส่ก็คือของ Celine แน่นอนค่ะ ไม่ใช่แค่เสื้อสีชมพูเท่านั้นนะคะ รวมถึงทั้งเซตเลยนะคะ ตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยก็คือเป็นแบรนด์ Celine หมดเลยค่ะ พอใส่รวมกันแล้ว fashionista สุดๆเลยค่ะ เมื่อคืนนะคะฮารุโตะสมาชิก
아,막 너 무 착 하셔가지고.
member วง Treasure ค่ะ มาไลฟ์ใน Weverse นะคะ ได้พูดถึงลิซ่านูน่าด้วยนะคะ บอกว่านูน่าเขาดีกับผมมากเลยครับ นูน่าเข้ามาบอกกับผมด้วยว่าอยากที่จะทำ challenge ด้วย เราถ่ายกันไป สิบ รอบเลยครับ และนูน่าเนี่ยเขาเรียนรู้ท่าได้ไวมากๆเลย ยังชมลิซ่าว่าเก่งมากๆค่ะ และยังบอกกับลิซ่าด้วยนะคะว่า fighting กับ World Tour นะคะ น่ารักมากๆนะคะ ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ค่ะ มี moment นะคะ ในงาน fansign นะคะ มีคนถามฮารุโตะว่าไปถ่าย challenge กับรุ่นพี่ลิซ่าได้ยังไง ฮารุโตะเลยบอกว่าสนิทกับลิซ่านูน่าอยู่แล้วนะคะ แฟนคลับก็เลยถามแล้วสนิทกันได้ยังไงล่ะ ฮารุโตะก็บอกว่าพอดีว่าเข้าไปตึก วาย จี บ่อยก็เลยสนิทกันค่ะ แล้วลิซ่าก็บอกว่าอยากที่จะทำ challenge เพลง Hello ด้วยกัน ก็เลยมีคลิปอย่างที่ทุกคนเห็นค่ะ ก็ยังไม่ move on จาก challenge เพลง Hello นะคะ นึกถึงทีไรก็ปลื้มใจทุกทีที่มี moment ทำ challenge ด้วยกันกับน้อง Treasure นะคะ มีภาพน่ารักน่ารักของลิซ่าแล้วก็คุณแม่ที่นิวยอร์กมาด้วยค่ะ น่ารักมาก สดใสทั้งคุณแม่คุณลูกเลยค่ะ happy กันสุดๆเลย เห็นแล้วก็อบอุ่นมากเลยนะคะ คุณแม่มีบินไปให้กำลังใจน้องด้วยนะ World Tour ก็เหมือนได้ไปเที่ยวรอบโลกเลยค่ะทุกคน ดีที่มีคุณแม่อยู่เป็นเพื่อนด้วยนะคะ ล่าสุดนะคะลิซ่าก็มาลงภาพใน ไอ จี ค่ะ ขอบคุณแฟนๆที่ Newark นะ บอกว่ามีความสุขเสมอที่ได้กลับมาเมืองนี้ค่ะ และยังรู้สึกตื้นตันกับความรักนะคะ แล้วก็ขอบคุณ Blink และหวังว่าจะได้กลับมาเร็วๆนี้ค่ะ ลิซ่าคงจะมาลงขอบคุณแฟนๆทุกเมืองนะคะ หลังจากที่แสดงคอนเสิร์ตเสร็จนะคะ และความสามารถของชีคือการโพสท่าไม่ซ้ำกันเลยค่ะทุกคน และใน story นะคะก็มีภาพที่ไปกินของหวานด้วยค่ะ แต่ละอย่างคือน่าทานมากนะคะ น้องเก่งมากนะ เวลาโพสอะไรเนี่ย เหมือนจะกระตุ้นต่อมอยากให้เราหิวตามนะคะ อยากจะกินตามน้องเลยค่ะ แล้วคือตะเวนหาของกินเก่งมากนะคะ ในแก๊งเพื่อนของลิซ่าเนี่ย ลิซ่าน่าจะเป็นตัวตึงเรื่องหาของกินแน่เลยค่ะ เพราะว่าไม่ว่าจะถ่ายอะไรลงมาเนี่ยก็ดูน่ากินไปหมดเลยนะคะ คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ